ช่วงเฮียซ้งตีตาย
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
โอ้โห โอ้โห
ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน
หยุดก่อนหยุดก่อน
อะไรครับ
นี่ทำอะไรครับเนี่ยนี่อยู่ในช่วงไหนเนี่ยทำไมเราถึงต้องอารมณ์ดีขนาดนี้ครับเนี่ย
วันนี้ผมอารมณ์ดี
ทำไมอะฮะ
นี่ฮะผมอยู่หน้าร้านนี่ไง
หน้าร้านอะไรฮะ
นี่คุณหันไปดู
อะไรฮะเนี่ย
Chuan Kitchen
อ๋อ
ชวนมาเข้าครัวครับวันนี้เนี่ยช่วงเฮียซ้งตีตายจะพามาร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นอาหารสไตล์สิงคโปร์ใครอยากจะลิ้มลองอาหารสิงคโปร์มาที่นี่ได้เลยนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
เออ ครับผม
6 นะครับ
ใช่ฮะ
จะอร่อยแล้วรสชาติของอาหารสิงคโปร์จะเป็นยังไงตามพ่อลูกเล่งหงเข้าไปเลย
ไปเลยฮะ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
ไปฮะไป
ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้น
และตอนนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ด้านในร้าน Chuan Kitchen เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
ใช่แล้วล่ะครับร้านนี้นี่ตกแต่งได้อย่างสวยงามนะแล้วก็เป็นสไตล์จีนแบบยุคใหม่ละเป็น modern เป็นจีน
ใช่แล้ว
modern นะฮะและร้านของเขาเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 นั่นเองนะฮะร้านนี้อาหารของเขาเป็นอะไรบ้างป๊า
เป็นสไตล์สิงคโปร์
อืม
ต้องบอกว่าสิงคโปร์นี่ก็คือออกแนวฮกเกี้ยน
ครับผม
ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าคนที่เป็นชาวแต้จิ๋วหรือชาวอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถแวะเวียนมา
อืม อืม
ลิ้มลองอาหารอีกสไตล์หนึ่งก็ได้เหมือนกัน นะครับมารู้จักกับเมนูของเขาเลย
จัดไปเลยครับป๊า
เมนูแรกฮกเกี้ยนหมี่หรือว่าหมี่ฮกเกี้ยนแต่ทีเด็ดของร้านนี้คือเส้นหมี่เนี่ยไม่เหมือนกับเขา
อ่า อืม ทำไมฮะ
เขาคิดค้นเอาเส้นโซบะเนี่ย
อืม
มาผสมกับเส้นก๋วยจั๊บยวน
อ่า
ผัดแบบหมี่ฮกเกี้ยนนี
โอ่
มีแบบมาแบบซีฟู้ดเลยนะวิธีการกินมาที่นี่นะตักเส้นก่อน
้ ครับ
เขามีนี่
มีซอส
พริกเผาของเขา
ซอสนี้จริงๆแล้วเนี่ยนิกไปคุยกับทางพนักงานมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นซอสที่เริ่มต้นมาจากทางภาคอีสานของบ้านเรา
ว่า เฮ้ย
ใช่ครับ
นี่อยู่สิงคโปร์จะไปอีสานไงวะ
เฮ้ยจริงๆคนอีสานเนี่ยนิกว่าไปเผยแพร่ตัวน้ำจิ้มอันนี้แน่นอน
ชื่ออะไรเมนูอะไร
ชื่อ
ของเขาคืออะไร
ก็อันเนี้ยเขาเรียกกันว่าแซบบอ
ไอ้บ้าเขาชื่อว่าซัมบอซัมบอแซบบอบ้านคุณเนี่ย
แซบบอ เอาซัมบอเหรอ เอาเมื่อกี้พี่พูดไม่ชัดอะดิ
ซัมบอ
มาบอกผมแซบบงแซบบออะไร
นี่นี่นี่บีบนี่นะเขาจะมีกากหมูแล้วก็นี่
มะนาว
ไม่ส้มมาปี๊ดบีบก็นิดนึงนะ ได้ยินเสียงไหม
ทำไมอะ
ปี๊ดปี๊ดเลย
โอ้โห
รสชาติจิ้มแล้วต้องบอกเลยนะ
อืม
เขาเอามาผสมผสานได้ลงตัว
ครับ
และไอ้ซัมบอกับกากหมูกับมาปี๊ดเนี่ยคุณบีบเข้าไปดิ
ดีเลยเหรอ
โอ้โห
คือจริงๆแล้วตัว original เองเนี่ยก็มีรสชาติที่ base คล้ายๆกับฮกเกี้ยนธรรมดา
เป็นโซบะละเป็นโซบะ
ใช่แต่ว่าความที่เรารู้สึกว่าไม่เหมือนก็คือว่านิกรู้สึกว่าเส้นโซบะกับตัวเส้นยวนเนี่ยมันทำให้อุ้มน้ำได้ดีขึ้น
ก็ดีผมว่ารวมตัวได้ดีมากเลย
อืม
นะครับเอาไปเมนูต่อไปเลยครับ
อุ้ยเด็ดมากเลยรสชาติขึ้นมาเลย
มาร้านอาหารสิงคโปร์คุณก็ต้องทานเมนูนี้
อืม
เมนูนาซีเลอมะ ข้าวหุงกับกะทิอร่อยไหม
หอม
หอมมากเลย
feel เหมือนกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
มะม่วงเลย
ไม่ข้าวมันส้มตำ
แต่ว่าคือพอกินเข้าไปแล้วอะรสชาติมันจะมีพวกกลิ่นอายของเครื่องเทศต่างๆมากมายที่เขาใส่มาไม่ว่าจะเป็นถั่วปลากรอบเอยตัวพริกเผาเอยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีรสหวานปลายๆแล้วก็หอมปลายๆอยู่ตลอดทุกช่วงที่เรากินเข้าไปเลยดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเลยที่นิกบอกไว้ถ้าคุณจะไปที่สิงคโปร์คุณไม่กินเมนูนี้ใบกุเตนั่นเอง นี่คือครบเลยนะวัตถุดิบของเขาข้างในไม่ว่าจะเป็นฟองเต้าหู้เอ่ยเห็ดหอมเอ่ยซี่โครงหมูเอ่ยเรียกว่า
เครื่องเทศเขาเนี่ยจะรวมกันประมาณ10 กว่าอย่างอยู่ในนี้ รู้ไหมทำไมเขาเรียกไปกุดเต๋
ทำไมครับผม
ไปกุดเนี่ย
ไปกุดแปลว่า
เป็นภาษาฮกเกี้ยนก็คือกระดูกหมู เต๋ก็คือแต้ก็คือชานั่นเองก็เลยเป็นไปกุดเต๋
ความอร่อยยังไม่หมดเท่านี้ใช่ไหมป้า
ใช่แล้ว
บอกได้เลยนะฮะว่าร้าน Chuan Kitchen เนี่ยวันนี้เนี่ยเขายังมีอีกหลายเมนูที่อยากจะมานำเสนอให้เราได้รู้จักกันเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ครับไปเจอกันช่วงหน้ารับรองว่า Chuan Kitchen มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
กลับมาต่อกันในช่วงที่2ครับกับร้าน Chuan Kitchen นั่นเองนะครับร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น6นะอย่าลืมมากันนะครับผมมีอะไรต่อครับป้า
เมนูต่อไปที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่ากุ้งซอสพริกสไตล์สิงคโปร์
นี่เลยแล้วก็มีนี่ด้วยฮะมาเสิร์ฟมาคู่กับมันโถทอดนั่นเอง
ใช่แล้วบอกเลยว่าเป็นเมนูแบบ signature ของคนสิงคโปร์
ครับ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ต้องบอกก่อนนะว่าคนฮกเกี้ยนเนี่ยเขาชอบทานอะไรพวกนี้แทนข้าว
นี่มันโถทอดกรอบนะครับ ไอซอสเนี่ยมันเป็น chili sauce ที่เป็นสูตรเด็ดของเขาเลยนะ
ครับผมปะ
เนี่ยเราลองมาชิมกันดู
ดีไหมครับ
เด็ดมาก
เนี่ยนี่เป็นแป้งที่แบบเขาทำเองด้วย
เหมือนนั่งอยู่ออร์ชาร์ดโรด
โอ้โห
ที่สิงคโปร์เพราะว่าที่นู่นเขาจะเอาปูเนี่ยมาผัดกับไอซอสนี้
ใช่ ที่นู่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น chili crab sauce
เป็นซอสที่แบบมีความเผ็ดละมุนนิดๆไม่ได้ร้อนแรงอะไรมาก
เผ็ดแบบฝรั่งไม่ถึงกับเผ็ดแบบซอสพริกอ่ะ ไม่ถึงกับจี๊ดจ๊าดแบบพริกขี้หนูบ้านเราเผ็ดแบบกำลังดีนัวๆฟินมาก
ฟินมาก
ใช่ดีมากเลยตัวซอสเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเรียกว่าแบบรสจัดจ้านมากกำลังพอดีแต่ว่าความที่พอดีเนี่ยแล้วมันอยู่กับตัวแป้งหมั่นโถเนี่ยมันพอดีและลงตัวมากๆเลย
ดีเลยล่ะบอกเลย กินกันไม่ยั้งเลยนะฮะผมขอหมั่นโถจิ้มซอสอีกหน่อยนึงมันคือเด็ดมากเลยนี่ครับผม
แล้วกุ้งก็คือตัวใหญ่มาก
ใช่
คือกินแบบคนละหนึ่งตัวได้แบบอิ่มพอดี
เป็นไงนิกร้านนี้อร่อยไหม
โอ้ดีเลยนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว traditional ที่สิงคโปร์เนี่ยก็มาอยู่ไทยแล้ว
ครับผม
หากินได้ง่ายๆที่นี่เลยครับ Chuan Kitchen ครับผม
ผมก็เลยต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ มาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้
ใช่
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย นี่เลยฮะ
กับเมนูที่ชื่อว่ากุ้งซอสพริกสไตล์สิงคโปร์กินกับมันโถทอดครับผม
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะมากันด้วยนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 กับร้าน Chuan Kitchen นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผมกับก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็ม max ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่สนับสนุนมื้ออาหารให้เราพ่อลูกเล่งหงทุกสัปดาห์เลยนะครับ
สำหรับผมครับต้องขอมอบครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับน้ำขิงเฮียซ้งตีตายนะ
ตีตาย
หาซื้อได้ที่บิ๊กซีนะครับแม็กแวลู CJ Express และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทย ซื้อดื่มเองได้สุขภาพ ซื้อไปถวายเป็นน้ำปานะให้พระสงฆ์ก็ได้บุญนะครับผม
ครับผมและอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอแจกป้ายไปเลย
ร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย อร่อยแบบต้นตำรับเหมือนยกสิงคโปร์มาไว้ที่ร้านนี้เลย ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับ อยากจะชวนมากินอาหารอร่อยๆกันที่ Chuan Kitchen ถ้าไม่มากินแล้วก็เฮียซ้งตีตายนะครับ